การเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งทำงาน ในบริษัทแห่งนี้มาเกือบสามปีแล้วเขาไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือเรื่องลี้ลับแต่มีข่าวลือหนึ่งที่เขาได้ยินมาตั้งแต่เริ่มทำงานและมันยังคงเป็นปริศนามาจนถึงตอนนี้ข่าวลือเกี่ยวกับชั้น สิบสาม บริษัทแห่งนี้มีทั้งหมด สิบห้า ชั้นแต่สิ่งที่แปลกคือในลิฟต์ของบริษัทไม่มีปุ่มหมายเลข สิบสาม มันข้ามจากชั้น สิบสอง ไปชั้น สิบสี่ เลยโดยตรงมีคนเคยพูดกันว่าชั้น สิบสาม เคยเป็นสำนักงานเก่าแต่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นจนต้องปิดไปและเพื่อหลีกเลี่ยงโชคร้ายบริษัทจึงลบชั้นนี้ออกจากระบบ กานต์ไม่เคยคิดสนใจเรื่องนี้จริงจังจนกระทั่งวันหนึ่ง คืนนั้นการทำโอทีเขานั่งทำงานจนเกือบห้าทุ่มพนักงานคนอื่นๆกลับไปหมดแล้วแสงไฟ ในสำนักงานส่วนใหญ่ดับลงเหลือเพียงแสงจากโคมไฟโต๊ะทำงานของเขาเสียงแอร์ทำงานเบาๆเป็นเสียงเดียวที่ยังคงอยู่ในความเงียบ เมื่อเสร็จงานการเก็บของแล้วเดินไปขึ้นลิฟต์ระหว่างที่รอประตูลิฟต์เปิดเขารู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติลานสำนักงานชั้น สิบสอง ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงคุยกันของพนักงานตอนนี้กลับเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ติง ประตูลิฟต์เปิดออกการก้าวเข้าไปข้างในเขาเอื้อมมือไปกดปุ่มชั้นล่างแต่ทันทีที่เขายกนิ้วขึ้นปุ่มหมายเลข สิบสาม ที่ไม่ควรจะมีกลับเรืองแสงขึ้นมาเอง การชะงักใจเต้นแรงเขาจ้องมองมันอย่างไม่เชื่อสายตาลิฟต์ไม่มีปุ่มหมายเลข สิบสาม มาตลอดแล้วทำไมมันถึงโผล่มาตอนนี้ บ้าไปแล้วคงเป็นระบบขัดข้องเขาพึมพำกับตัวเองพร้อมกับพยายามกดปุ่มอื่นเพื่อยกเลิกแต่ปุ่มทั้งหมดกลับไม่ตอบสนอง ทันใดนั้นประตูลิฟต์ปิดลงเองโดยที่เขาไม่ได้แตะต้องอะไรเลยลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ขึ้นช้าๆใจของการเต้นโครมครามขนลุกชันโดยไม่มีสาเหตุ เมื่อเลขบนจอดิจิทัลเปลี่ยนเป็น สิบสาม ลิฟต์หยุดนิ่งพร้อมกับเสียงติ๊งประตูลิฟต์เลื่อนเปิดออก ตรงหน้าของการคือโถงทางเดินยาวที่มืดสลัวไม่มีใครอยู่เลยผนังปกคลุมไปด้วยรอยแตกร้าวและคราบสีน้ำตาลที่ดูเหมือนสนิมแต่ลึกๆเขารู้ว่ามันอาจไม่ใช่แค่สนิม ขณะที่การยืนมองอยู่อย่างลังเลเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง การ เสียงนั้นเรียกชื่อเขาเบาๆจนขนลุกซู่ หัวใจของการแทบหยุดเต้นเขาหันขวับไปมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครเลย เขาควรจะกดปิดประตูลิฟต์แล้วกลับลงไปดีหรือไม่ แต่ขาของเขากลับไม่ขยับแม้แต่น้อยราวกับมีบางอย่างกำลังรั้งเขาไว้ให้ก้าวออกไปข้างหน้า การยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในลิฟต์ใจหนึ่งอยากจะถอยกลับไปกดปุ่มปิดประตูแล้วหนีไปจากที่นี่แต่อีกใจกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างดึงดูด ให้เขาก้าวออกไป เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่องการการเสียงนั้นเย็นเยือกและฟังดูเหมือนมาจากทุกทิศทาง สุดท้ายเขาตัดสินใจก้าวออกจากลิฟต์เท้าของเขาสัมผัสพื้นกระเบื้องเย็นเยียบและทันทีที่เขาก้าวพ้นธรณีประตูลิฟต์ด้านหลังก็ปิดลงอย่างรวดเร็วและเงียบกริบราวกับไม่ต้องการให้เขากลับเข้าไปอีก การหันกลับไปและพยายามกดปุ่มเรียกลิฟต์ทว่าไม่มีปุ่มใดตอบสนองหน้าจอแสดงผลบนลิฟต์มืดสนิทราวกับว่าลิฟต์นี้ไม่เคยมีอยู่ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะหันไปมองโถงทางเดินข้างหน้าอีกครั้งมันยาวเหยียดออกไปอย่างไร้จุดสิ้นสุด ผนังสองข้างเต็มไปด้วยรอยด่างดำและภาพถ่ายเก่าๆที่ซีดจางบางภาพเหมือนเป็นรูปพนักงานในยุคเก่าบางรูปเป็นภาพสำนักงานที่ดูคุ้นตาแต่ผิดแปลกอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่การเดินไปช้าๆแสงไฟจากเพดานกระพริบเป็นระยะเงาของเขาทอดยาวไปตามทางเดินเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องสะท้อนเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจที่เต้นรัว แต่ทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงัก ที่ปลายสุดของโถงทางเดินมีบางสิ่งยืนอยู่ มันไม่ขยับแต่เขารู้ว่ามันกำลังจ้องมองเขาอยู่ การเริ่มหายใจแรงขึ้นมือของเขากำแน่นโดยไม่รู้ตัว และเมื่อแสงไฟกระพริบอีกครั้งร่างนั้นก็ขยับเข้าใกล้เขาไปอีกหนึ่งก้าว การยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ความหนาวเย็นจากทางเดินแผ่ซ่านเข้าสู่กระดูก เงาร่างที่ปลายโถงค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้การพยายามเพ่งมองมันดูเหมือน เป็นคนแต่รูปร่างนั้นบิดเบี้ยวแขนขาไม่สมส่วนดวงตากลวงโบราวกับเป็นรูดำที่ดูดกลืนทุกสิ่ง การกลับมาแล้วหรือเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนและคุ้นเคยอย่างน่าขนลุก การขยับถอยหลังอย่างช้าๆแต่แล้วเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นรอบตัวเสียงเหมือนคนจำนวนมากที่ทุกข์ทรมานน้ำตาของเขาแทบไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แล้วเสียงกระซิบหนึ่งก็กระซิบข้างหูเขาอย่างแผ่วเบาอย่าหันหลังกลับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม การพยายามสูดลมหายใจลึกๆเพื่อควบคุมสติแต่เสียงกรีดร้องยังคงดังอยู่รอบตัวหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เงาร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆก่อนจะหยุดนิ่งตรงหน้าเขา แล้วมันก็พูดขึ้นนายจำไม่ได้จริง หาใช่ไหมว่านายเคยมาที่นี่มาก่อน การตัวแข็งทื่อสมองของเขาพยายามประมวลผลคำพูดของเงาปริศนา ฉันเคยมาที่นี่งั้นเหรอเขาพึมพำกับตัวเองดวงตาไหวระริกด้วยความสับสน เงานั้นไม่ตอบแต่มันยื่นมือที่บิดเบี้ยวออกมาพร้อมกับเสียงกระซิบที่เย็นเยือก มองดีๆแล้วนายจะจำได้ ทันใดนั้นภาพรอบตัวของการก็บิดเบี้ยวราวกับถูกฉีกออกจากกันโลกทั้งใบเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เขาเห็นสำนักงานเดิมของบริษัทแต่ทุกอย่างเก่าโทรมแสงไฟสลัวราวกับมีหมอกจางๆปกคลุมเสียงพนักงานพูดคุยกันเบาๆดังอยู่รอบตัวแต่เสียงพวกเขาฟังดูแปลกๆเหมือนกับเป็นเสียงที่ถูกบันทึกไว้จากอดีต แล้วการก็เห็นตัวเอง ชายหนุ่มในชุดพนักงานบริษัทยืนอยู่หน้าห้องประชุมแห่งหนึ่งประตูห้องเปิดอ้าออกเขาจำมันได้ดีมันคือห้องประชุมบน ชั้น สิบสาม ที่เคยมีอยู่จริง ภายในห้องประชุมการในอดีตกำลังเผชิญหน้ากับชายคนหนึ่งชาย ในชุดสูทสีเข้มที่มองเขาด้วยสายตาดักดาน การนายไม่มีทางหนีความผิดนี้พ้นชายคนนั้นพูดเสียงเย็นชานายทรยศพวกเรา และพวกเขาจะไม่มีวันให้อภัยนาย การตัวจริงยืนมองภาพอดีตด้วยความตกตะลึงฉันเคยทำอะไร เงาปริศนาที่อยู่ข้างๆเขากระซิบเบาๆนายทรยศบริษัทนี้ และทำให้พวกเราทุกคนติดอยู่ที่นี่ ตลอดไป ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงลอยๆการมองไปรอบตัวพนักงานที่เคยเดินขวักไขว่ ในสำนักงานเริ่มหันมาทางเขาใบหน้าของพวกเขาเริ่มบิดเบี้ยวตาเหลือกค้างบางคนมีเลือดไหลออกจากปากบางคนร่างกายไม่เกรียม พวกเขาเริ่มเดินเข้ามาหาเขา นายทิ้งพวกเราไป นายปล่อยให้พวกเราตายที่นี่ นายต้องอยู่ที่นี่กับพวกเรา การเริ่มหายใจติดขัดเขาถอยหลังแต่ถูกเงาปริศนาจับแขนไว้ถึงเวลาของนายแล้วการ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาสังเกตเห็นบางอย่างทางเดินมืดที่ปลายสุดของสำนักงานประตูบานหนึ่งที่เรืองแสงว่า นั่นไงทางออก การสะบัดแขนออกจากเงาปริศนาแล้วออกตัววิ่งสุดชีวิต เสียงกรีดร้องไล่ตามหลังเสียงฝีเท้าของเหล่าวิญญาณดังก้องไปทั่วทางเดินไฟ ในสำนักงานดับพรึบลงทีละดวงทีละดวงความมืดเริ่มเข้าปกคลุม เขาวิ่งวิ่งสุดแรงเกิดมือของเขาเอื้อมไปที่ลูกบิดประตูและกระชากมันออก ติง เสียงลิฟต์ดังขึ้น การลืมตาโพลงเขายืนอยู่ในลิฟต์อีกครั้งลมหายใจหอบที่เขามองไปรอบๆทุกอย่างกลับมาเป็นปกติไม่มีเงาไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีชั้น สิบสาม ปุ่มลิฟต์แสดงเลขหนึ่งและมันกำลังเลื่อนลงไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า เมื่อประตูเปิดออกเขาเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองเขาด้วยสีหน้างุนงง คุณการคุณเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูหน้าซีดขนาดนั้น การมองกลับไปที่ลิฟต์ทุกอย่างดูปกติไม่มีปุ่มหมายเลขสิบสามทุกอย่างเหมือนเดิมหรือไม่ ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดลงการสังเกตเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก แต่เงานั้นกำลังยิ้มให้เขา